สวัสดีค่ะ สวัสดีโคเคคุณสุดนะคะ วันนี้ก็มาตามนัดเนาะ มาตามนัด นัดตัวเอง <laughs> ไม่ได้นัดคนอื่นนัดตัวเอง <laughs> นะคะ วันนี้วันที่ 11เนาะ น่าจะใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ วันนี้น่าจะใกล้สงกรานต์เข้าทุกขณะแล้ว ลูกๆใครมาบ้าง หลานๆใครมาบ้างคุณสุยังไม่มีมาสักคน <laughs> เพราะว่าลูกอยู่ด้วย <laughs> เลยไม่มีใครมานะคะ ก็อยู่ด้วยกันเนาะก็อยู่ด้วยกันก็ไม่จำเป็นต้อง ให้เขามาละเพราะเขาอยู่กับเราตลอดนะคะ โอเคสวัสดีอีกครั้งนะคะสวัสดีวันที่ 11 นะคะ 11 เมษายนเนาะ <coughs> พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวัน โฮมวันสงกรานต์ที่ 13 ใช่ไหม วันที่ 13 คือวันปีใหม่ไทยเรานะคะ ก็คือคนไทยเราก็คือประเพณีไทยก็คือขึ้นปีใหม่คือวันที่ 13 เลยนะคะ คืนของวันที่ 12 แล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งก็เป็นวันใหม่ ของปีใหม่นะคะ ถ้าเราดู โหราศาสตร์100 ปี คือเราต้องยึดวันที่ 13 เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่นะคะ เป็นวันที่เราดูดวงดูอะไรก็จะดูจากเมษาเป็นปีใหม่นะคะ แต่ถ้าดูแบบสากลก็คือดูวันที่ 1 มกราใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราก็น่าจะยึด 13 มกรา <laughs> เป็นปีใหม่นะคะ13 เมษาเป็นปีใหม่นะคะ วันนี้คุณสุก็ใส่ต่อดอกสีครีมนะคะต่อดอกสีครีมแล้วก็ผ้าถุงลายพม่าสีน้ำตาลเหลืองนะคะ ก็ให้เข้ากับวันแต่ก็ drop สีลงมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนสร้อยมุกก็คือไม่มีที่ใส่ก็เลยมาใส่คอตัวเองไว้เฉยนะคะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราได้สีชมพู เบอร์18
เอาเลยพี่นี่ไงเบอร์18พี่
สองเส้น
จ้ะ จ้ะพี่ ไม่ เส้น18เนาะ
จ้ะ
โอเคถ้าเส้น10 20อยู่ข้างอยู่ล่างกันเนี่ยตรงนี้ ถ้าเส้น18อ่ะตอนนั้นแหละค่ะ
เพราะว่า
สวยนะ
จะมาดู
สวยสวย เส้น18สวยสวย สวยมากเลย
ไปทำเผื่อจะ
โอเค
มันกำลังจะชินมือที่สุดถ้าไปจับเส้นใหญ่เดี๋ยวมันจะหลุดเส้นเล็ก
<laughs> โอเคพอมีคนซื้อใหม่ค่ะ ก็เลยบอกให้หยิบเองเลยหยิบเองเส้น18อยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวคุณสุให้ชมนะคะ ให้ชมใหม่นะคะ ก็คุณสุก็จะเรียงเส้น18ไว้ข้างบนแล้วก็เส้น20ก็อยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็อีกกระสอบก็ยังไม่แกะนะคะส่วนคอตตอนก็อยู่ล่างตรงหน้าอยู่ตรงพัดลมแต่อยู่ในตู้คือเส้น20 summer แล้วตัวบนก็คือเส้น20เส้น18 summer soft นะ summer ใส่นี่นะคะ ก็เต็มไปหมดถ้าแกะอีกกระสอบก็ไม่น่าจะมีที่ไว้ก็เลยประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็บ้านคนถักเนาะถ้าบ้านคนถัก ก็ต้องมีแต่ ไหมนะคะ ต้องมีแต่ไหมก็อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมี <laughs> แต่ถ้าเข้าไปข้างในนะคะถ้าเข้าไปในข้างในเดี๋ยวคุณสุก็พาไปชมนะชมบ้านนะวันนี้ชมบ้านนะคะเดี๋ยวคุณสุให้ ชมเนาะ ถ้าเกิดเข้าไปในบ้านนะคะก็จะเป็นผ้าถุงนะคะผ้าถุงก็จะกองมาลึงถึงทึดมาลึงถึงทึดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเข็มกัดนะคะอันนี้คือผ้าถุง อันนี้คือซับนะคะ ซับก็จะเป็นกระสอบใช่ไหมคะ อันนี้คือซับในอะค่ะ ซับในก็จะเป็นกระสอบกระสอบอันนี้คือแผนกแพ็คทุกอย่างรวมมิตรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ คือเยอะมากอันนี้คือเสื้อที่คุณสุ ถักนะคะโอเค เนาะ เดี๋ยว นะคะตอนนี้เราก็ออกมา ไหล อัดวีโอตามเดิมนะคะตามเดิม คือวันนี้คุณสุจัดทัวร์ ชมบ้าน ที่มีแต่ของ <laughs> ที่มีแต่ของเต็มไปหมดนะคะ แต่ก็มีความสุขนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพแล้วทำให้เรามีความสุขนะคะแต่คุณสุก็อยากให้ดูวันนี้วันจันทร์ก็น่าจะสี เหลืองดอกคูณเดี๋ยวคุณสุจะให้ดูดอกคูณหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวดูดอกคูณหน้าบ้านนะคะวันนี้ เดี๋ยวคุณสุพาไปชมนะคะไปชมดอกคูณนะคือดอกคูณบานนะคะ จะพาไปคูณอันนี้คือต้นมะละกอสุกำลังจะเป็นอีกต้นนึงนะคะ นี่ต้นกันชน อันนี้ใบยะนางอยู่หัวเสาบ้าน อันนี้คือดอกคูณเห็นไหมคะ ดอกคูณบานเต็มเลย คือแบบ คือมันบานได้จนแบบเยอะมากอะ เยอะซะจนโห ตื่นตาตื่นใจนะคะตื่นตาตื่นใจ อันนี้ก็แต่ถ้าเข้ามาตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นดอกพุดเลยนะคะที่รู้สึกว่าบานบาน อันนี้คือดอกพุดนะคะ อันนี้คือต้นมะละกอ นะคะอันนั้นคือกาสลองต้นสูงกาสลองก็ติดกับกาสลองก็จะเป็นดอกพิกุลอันนี้คือกันนิกาต้นนี้คือกันนิกานะคะ เนาะอันนี้พาชม พาชมสวน พาชมสวนว่าคือพาชมสวนว่า คือวันจันทร์คือดอกคูณหรือ ดอกคูณมันบานนะฮะเขาบานต้อนรับอะไรนะสงกรานต์ใช่ไหมคะต้อนรับสงกรานต์เนาะ ก็สวยมากนะคะก็สวยมาก โอเค งั้นเราก็มาคุยกันต่อ <laughs> วันนี้คุณสุพาทัวร์นะคะ พาทัวร์ชมดอกไม้นะคะ โอเคนะก็เราชอบดอกไม้เราก็พาชมดอกไม้เนาะพาชมดอกไม้นะคะอ้าวคุณสุลืมเอารองเท้าขึ้นมาด้วยเดี๋ยวแป๊บ ส่วนงานตัดนะคะ งานตัด คิดว่า หลานเขาน่าจะมาเอาวันที่ 12 13เป็นวันสงกรานต์แล้วเขาน่าจะมาพรุ่งนี้แล้วนะคะเพราะว่าก็มีผ้าถุงสองถุงสองกระสอบ <laughs> ที่จะให้เขาเอาไปตัดอีกทีหนึ่งนะคะถ้าใครจะ นั่นก็นะใจเย็นๆนะเพราะว่าช่างเขาก็ต้องพักนะคะช่างเขาก็ต้องพักสงกรานต์เป็นวันหยุดเนาะก็ให้เขาพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงจะถัดสงกรานต์เขาถึงจะตัดใหม่อีกทีหนึ่งนะคะแต่คิดว่าอยู่บ้านเขากลางคืนก็คงตัดไปเรื่อยๆนะ เนาะเพราะว่าวัยนี้ก็นะแต่เขามีลูกเล็กเขาน่าจะพาลูกไปเที่ยวเนาะเพราะวันสงกรานต์เขาน่าจะพาลูกไปเที่ยวแต่โควิดเยอะก็คงไปเที่ยวอะไรไม่ค่อยไหว <laughs> ทุกคนก็กลัวโควิดโอเคตอนนี้คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะในคลิปแรกนะคะคลิปแรกคุณสุก็เพิ่งเสร็จนะคะ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่ค่ะคุณสุเสร็จแล้วก็ใส่แล้วถึงได้อัด